สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ Sexy Fish ก็ขอเสนอ สิบ กิจวัตรง่ายๆที่จะพัฒนาระดับการควบคุมอารมณ์ของคุณในการเล่นโป๊กเกอร์นะครับผมการควบคุมอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากในการเล่นโป๊กเกอร์ไม่ว่าจะเป็นการแข่งจริง ๆ หรือเป็น cash game ใน Two Session นะครับผมและเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในระยะยาว และนี่คือ สิบ ข้อง่ายที่จะทำให้อารมณ์ของคุณนั้นนิ่งขึ้นควบคุมได้ดีขึ้นในการเล่นโป๊กเกอร์ครับผมข้อแรกการเตรียมตัวก่อนการเปิด session นะครับใช้เวลาไม่กี่นาทีก่อนการเริ่ม session เพื่อทำให้หัวว่างนะครับแล้วก็คิดบวกเข้าไว้นะครับทำให้แบบว่าอย่าไปโลภอย่าไปหิวนะครับพยายามทำให้ตัวเองแบบว่าปลอดโปร่งเข้าไว้นะครับเตือนตัวเองไว้ว่าโป๊กเกอร์นั้นมีทั้งชนะและแพ้และความผกผันหลายๆอย่างเป็นเรื่องปกติของเกมมานะครับผมข้อสองนะครับฝึกหายใจลึกๆนะครับผมให้ฝึกหายใจลึกๆ เพื่อทำให้คุณรู้สึกสงบและก็เพ่งสมาธิได้นะครับผมหายใจช้าๆนับสี่แล้วก็กลั้นไว้สี่วินาทีและหายใจออกอีกสี่วินาทีนะครับทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับข้อสามนะครับบันทึกเรื่องอารมณ์นะครับผมให้มีสมุดเล่มหนึ่งไว้เขียนอารมณ์ที่เกิดขึ้นระหว่าง session ในแต่ละ session นะครับผมสิ่งที่จดไว้นี้ก็คือความรู้สึกตอนที่คุณชนะใหญ่ๆหรือแบบแพ้เยอะๆหรือการตัดสินใจอะไรที่เป็นผลมาจากอารมณ์ของคุณนะครับผม ข้อสี่นะครับนั่งสมาธินะครับผมให้เพิ่มการนั่งสมาธิไว้ในกิจวัตรประจำวันของคุณอาจจะไม่ต้องยาวก็ได้นะครับผมให้เป็นเรื่องปกติไปนะครับสังเกตไปที่ลมหายใจของคุณและความรู้สึกของร่างกายของคุณนะครับให้อยู่กับมันไว้แล้วก็อย่าไปหงุดหงิดกับมัน ข้อที่ห้านะครับมีช่วงเวลาเบรกมีช่วงเวลาเบรกสั้นๆระหว่างที่คุณเปิด session นะครับเพื่อแบบให้หัวโล่งหรือแบบให้พักสักหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยืดเหยียดเดินไปรอบๆหรือทำสมาธิเร็วๆแป๊บหนึ่งเพื่อเหมือนล้างอารมณ์ของตัวเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปต่อกับข้อหกถึงข้อสิบในคลิปหน้าครับ